การเติบโตแบบก้าวกระโดดของจานดาวเทียมในช่วง 3-5 ปีให้หลังมา นับเป็นสัญญาณที่ทำให้เห็นได้ชัดว่า ช่องทางการออกอากาศในรูปแบบอนาล็อกภาคพื้นดิน 6 ช่อง ที่ต้องรับชมโดยใช้เสาก้างปลาหรือหนวดกุ้งมาตลอด 50 ปี กำลังจะถูกลดบทบาทลง และถูกแทนที่ด้วยรูปแบบการรับชมผ่านจานดาวเทียม จนส่งผลให้ตลาดนี้ในบ้านเราโดดเด่นมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิก โดยมีทีวีดาวเทียมที่ผุดขึ้นเฉลี่ยแล้วสัปดาห์ละ 2 ช่องเป็นตัวช่วย จากสถิติที่บริษัทเนลสันประเทศไทยสำรวจพบว่า ตัวเลขการเข้าถึงครัวเรือนไทยของจานดาวเทียมและเคเบิลทีวีทะลุไปเกิน 14.5 ล้านครัวเรือนแล้ว ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง 64% ของครัวเรือนไทยทั้งหมด ซึ่งหากเทียบกับตัวเลขปีที่แล้วพบว่า มีการขยายตัวมากกว่าเดือนละ 1% แต่หากเปรียบเทียบกัน จานดาวเทียมที่สามารถรับชมฟรีจะดูโดดเด่นกว่าเคเบิลทีวีที่ต้องจ่ายค่าสมาชิกจนหยุดการเติบโตมาแล้ว 2-3 ปี แต่นับจากการที่มีการรวมตัวกันของกลุ่มเคเบิลท้องถิ่นและกลุ่มนายทุนอย่างคุณวิชัยทองแตงในชื่อ บริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งหรือ CTH ก็ทำให้อนาคตของโครงข่ายภาคพื้นดินชนิดนี้ เริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ขึ้นอีกครั้ง และที่ฮือฮาสุดคงหนีไม่พ้นกับการคว้าลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 3 ฤดูกาลติดต่อกัน ส่งผลให้พระเอกรายเดิมที่เคยได้ลิขสิทธิ์มานานกว่า 15 ปีอย่าง True Vision ออกอาการร้อนๆหนาวๆไปทีเดียว นอกจากนี้ CTH ก็มีแผนที่จะสร้างโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกและใช้เครือข่ายของ TOT ยกระดับเคเบิลทีวีให้สามารถบริการแบบ interactive ได้
ระบบของเคเบิลทีวีจะมีข้อได้เปรียบกว่าอื่นๆอยู่นิดนึงก็คือว่ามันสามารถพัฒนาเป็น Interactive หรือ Two Way ได้นะครับแล้วก็ลักษณะของการส่งเนี่ยสามารถที่จะส่งเข้าไปในทุก window ได้นะก็คือหมายถึงว่าต่อไปคุณสามารถรับชมเคเบิลทีวีผ่าน มือถือ ผ่าน PC นะแล้วก็ผ่าน ตัวจอทีวีต่างๆนะครับนะซึ่งตัวนี้เป็นความได้เปรียบของทีวีนะครับที่สามารถที่จะสื่อสารได้สองทางนะครับ
ขณะที่การรุกเดินหน้าทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินของกสทช.นับเป็นเรื่องใหม่ที่มีการพูดถึงในช่วง 1-2 ปีนี้ โดยมีแผนยกระดับเป็นทีวีคุณภาพผ่านการประมูล จึงน่าจับตาว่าปรากฏการณ์ใหม่ที่จะเห็นวงการระบบโทรทัศน์เปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกภาคพื้นดินฟรีทีวี 6 ช่อง ไปสู่ทีวีดิจิตอล 48 ช่อง จะทำให้คนดูได้ประโยชน์มากขึ้นแค่ไหน และที่สำคัญมาช้าไปหรือไม่
คนดูอย่างเราๆก็ถ้ามีโทรทัศน์เครื่องเดิมก็ต้องมีอุปกรณ์แปลงสัญญาณที่เรียกว่า Set Top Box ถ้าเกิดว่าเป็นโทรทัศน์เครื่องใหม่ก็แทนที่ว่าจะซื้อโทรทัศน์อนาล็อกก็เปลี่ยนเป็นซื้อโทรทัศน์ดิจิตอลครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องคนที่เป็นช่องรายการต้องจ่าย2เด้งก็หมายความว่า1ต้องจ่ายเรื่องของสัมปทานก่อน500ล้าน2ต้องมาจ่ายค่าเครือข่ายที่คนไปตั้งเครือข่ายอีก นี่คือเป็นที่มาที่ไปที่โอกาสที่จะเกิดในเรื่องของทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับจึงค่อนข้างจะยาก ผมสรุปได้2ประเด็นก็คือว่ายากในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันไม่รองรับในการกระจายทั้งหมด 2 ต้นทุนมากขึ้นนะครับในการที่จะต้องตั้งเสาตั้ง repeater ต่างๆ 3 ผมคิดว่ามันเพิ่งเกิดใหม่นะครับโอกาสที่จะไปทำให้ช่องรายการเนี่ยมันเท่ากับทีวีดาวเทียมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
จากการวิเคราะห์ต่อไปในอีก 2-3 ปีข้างหน้าจะเห็นภาพได้ชัดเจนว่า การแข่งขันของแพลตฟอร์มต่างๆ จะรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้จากการเก็บค่าสมาชิกอย่าง True Vision และ CTH ที่ต้องหาเนื้อหารายการที่คนสนใจมาเติมเต็มมากขึ้นให้สมกับเม็ดเงินที่คนยอมจ่าย โดยเฉพาะ True Vision ที่ต้องสร้างพันธมิตรกับรายอื่นๆ โดยเฉพาะ CTH เพื่อซื้อพรีเมียร์ลีกบางนัดมาต่อลมหายใจรักษาฐานสมาชิกที่มีอยู่ 2 ล้านครัวเรือนต่อไป หรือแม้แต่เคเบิลทีวีอย่าง CTH เอง ที่มีพรีเมียร์ลีกมานอนก่อนแล้ว แต่เม็ดเงินที่ใช้ในการประมูลสูงมาก จึงทำให้ CTH ต้องพยายามเพิ่มจำนวนสมาชิกให้เร็วที่สุด เพื่อพิสูจน์ว่าของดีที่ได้มาคุ้มค่ากับการลงทุน ขณะที่การเติบโตของจานดาวเทียมอาจไม่หวือหวาเหมือนในอดีต เนื่องจากคนส่วนใหญ่ติดตั้งอยู่แล้ว จึงทำให้ผู้ผลิตจานอาจจะกระโจนลงมาเล่นในตลาดคอนเทนต์มากขึ้น พร้อมๆกับการชูจุดขายการเข้าถึงคนดูเก็บค่าโฆษณาแทน ส่วนทีวีดาวเทียมที่มีกว่า 200 ช่อง อาจลดลงเหลือเฉพาะที่มีคุณภาพเท่านั้น
ก็ต้องปรับตัว ก็ต้องแย่งชิงคนดู ด้วยคอนเทนต์น่ะ ก็ไม่มีทางอื่น <laughs> แย่งชิงคนดูกัน ใช่ไหม ซึ่งมันก็มี business model หลาย ๆ แบบ แบบ free to air แบบ pay per view แบบบอกรับสมาชิก
แต่ที่อาการโคม่ามากที่สุด น่าจะเป็นกลุ่มที่มีรายได้หลักจากการขายกล่องรับสัญญาณอย่างแกรมมี่ ที่เคยปั้นยอดขายกล่อง GMMZ ทะลุล้านกล่องมาแล้ว ในช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2012 แต่วันนี้เกมเปลี่ยน เพราะภายในมือแทบจะไม่มีแต้มต่อ คอนเทนต์กีฬาที่มีอยู่เด็ดสุดคือบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคนไทยไม่นิยม และล่าสุดต้องเจอกับการเตะตัดขาของผู้ผลิตจานดาวเทียม ที่เสียประโยชน์จากการลงมาเล่นตลาดนี้ของแกรมมี่ทำให้สัญญาณของกล่อง GMMZ มีปัญหาดูได้ไม่ครบทุกช่อง เช่นเดียวกับกล่อง Sunbox ของ RS ที่ได้รับผลกระทบนี้เช่นเดียวกัน แม้จะมีฟุตบอลลาลิกาสเปน และฟุตบอลโลก 2014 อยู่ในมือก็ตาม นี่จึงเป็นแค่ปฐมบทของสงครามแพลตฟอร์มครั้งใหม่ที่เริ่มร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง ชนิดที่เรียกว่า เปิดหน้าห้ำหั่นกันมันหยด โดยผู้ชมห้ามกระพริบตากระเด็ดขาด เพราะหากพลาดท่าแม้แต่นิดเดียวเกมเปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะผู้ชมก็จะเลือกข้างผู้ชนะและพร้อมที่จะกดรีโมทเปลี่ยนช่องได้ตลอดเวลาครับ